เอ้ยอย่าเข้ามาอย่าอย่าอย่า อย่า น่ากลัว ไปดีกว่า ออกซิเจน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  ออกซิเจนเดียวหนึ่งออกซิเจน เอเตอร์ออกซิเจนตาย ตาย ตาย ออกซิเจนอันนี้เปล่า449968 449968โอ้อายนั่นไง แล้วทำไมอีพวกนั้นไม่ตามฉันมาวะ แล้วใครกินไอ้ปุงกินทำไมอ่ะเอ้าอีสวยอีสวย อี มันสงสัยอะไร
ตรงไหนอะ
มึงนี่อีสวยฟัง สัตว์เมื่อกี้มีอยู่4คนมึงอยู่กับอีปุ้งกูอยู่กับคิวและกูตายใครเป็นตอบคำถามมา
อีแจ๊ดเป็น
ไอ้ดอก
งงมาก งงไม่อยู่กับพี่สวยแล้ว
ตาน้องกูไม่เห็นคิว
ก็คิวอยู่กูไงแต่มึงอยู่ปุ้ง
อย่าทำตาแข็งใส่กูอย่าทำตาแข็งใส่กูกูไม่ชอบอย่าทำตาแข็งใส่กู อย่ามาเหล่กูนะอย่ามาอีนี่ตบหน้าสิกูวะ
กูขำเบอร์กูจะตายแล้วอีนี่มันบ้าคำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบเพื่อความสนุกน้องๆคนไหนที่ดูเนี่ยอย่าเอาไปพูดกับผู้ใหญ่หรือเพื่อนๆนะดูคลิปให้มีความสุขนะคะ และอย่าลืมแจ๊ดมีไลฟ์สดบน Facebook เกือบทุกวันเลยนะอย่าลืมมาพูดคุยกันด้วยล่ะ
Okay.
ชูคิวเมทจ้ะปลอดภัยเราต้องไปที่ที่เรารู้สึกว่าโอเคต้องคนเดียวเท่านั้นไปทำ quest ตรงนี้ก่อนดีกว่าตรงนู้นดีกว่า กล้วยนะ ต้องกดค้าง อุ้ยทำดีอ่ะ ล่วงไปเลย อันนี้ทำไมอ่ะยิงกระสวยเหรอติ้วจิ้วจิ้วจิ้ว จิ้วจิ้วอ้าว จิ้วจิ้วจิ้วไอ้พัง ติดตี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 โอเค เรียบร้อยปะ เรียบร้อยเนาะ เอ้ยอย่าเข้ามาอย่าอย่าอย่า อย่า น่ากลัว ไปดีกว่า อันนี้โอ้ย
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
แกฉันทำ quest ไม่เป็นนะฉันรูดการ์ดฉันยืนมา5 นาทีฉันรูดไม่ได้เลย
รูดการ์ด quest ยาก
ฉันทำ quest ไม่เป็น
อ่ะเล่าก่อนเกิดอะไรขึ้น
ตอนที่ปุ้งจะเห็นศพพี่นิน ปุ้งวิ่งผ่านพีเตอร์ไป
เหรอ
ใคร report
อ้าวเตอร์
เราวิ่งผ่านแล้วยังไงก่อน
เริ่มอะไรแก้ตัวไหมครับ
พอปุ้งวิ่งไปปุ๊บเอ๊ะศพพีเตอร์ศพพีเตอร์ศพพี่นิน เอ๊ะเลิกลักทำไมตาพี่ทำไมตาพี่เตอร์เลิกลัก
<laughs> ไหนดูตาดิ
อะไรวะ
เลิกลาก
ไม่ได้แน่ทำไมเลิกลัก
ตาเลิกลากอ่ะ
ดูหน้า หน่อย
ดูใช่
เลิกลากอ่ะหมุน
โอ้เลยเลิกลากเหรอ
อ้าว
เออ
เดี๋ยว
ถ้าเติมไม่ใช่ก็ปรุงแล้วแหละอ่ะ
That's suspicious.
แพ้แล้วเว้ย
ใจก็โหวตตัวเองถ้าบริสุทธิ์ใจก็โหวตตัวเอง
เอางี้ก่อนเราจะตายอ่ะนะ
อ่ะ
เราว่าคิวเป็น
อ้าว
เราว่าคิวเป็น
รู้ได้ยังไง รู้ได้ไง
ก็ดูจากการที่คิวเชื่อคนง่ายผิดปกติแล้วว่าคิวเป็น
อ้าว
เราโหวตตัวเอง
เอาโหวตคิวเอาโหวตคิวโหวตคิวเอาโหวตคิวเอาโหวตคิวเอาโหวตคิวนี่แหละ
โอเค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 
ไม่มีหลักฐานอะไรเลย
เราว่าคิวเป็นอ่ะ
อุ้ย
ไม่มีหลักฐานว่าเราเป็น
สวยมึงกับกูกูจะอยู่กับมึงกูกลัว
เออมา
เฮ้ยปะไปเกมจบปะไม่ใช่ลงไปแล้วอะเอาแล้วไง เฮ้ยกลัวใครเป็นอะ เฮ้ย ใครปรุงหรือเปล่าเนี่ย ไม่เอาอะ อย่านะอย่าหัน มามองกันซึ่งกันและกันเลย
Leave me alone.
กลัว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 แสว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  แสวแสวแสว เหลือ2 quest เองอะ
Okay. Nope.
ลงมาสิลงมาสิ แล้วกูตายกูตายอ๋อยังไม่ตายยังไม่ตายใครวิ่งผ่านใครอะ บอสซัมเหรอ บอสซัมเหรอ บอสซัมทำอะไรอะแอบดูปึ๊บเอาอีบอสซัมเอา บอสซัมทำอะไรเปิดไฟสิอย่าบอสซัม เปิดไฟเดี๋ยวตาย กดสักอันหนึ่งปิดปิดปัดปัดปิดปิด
Nope.
ทำไมอีสวยไปไหนแล้ววะอย่าซ่อมไฟสิ โอเคเปิดไฟแล้วเปิดไฟ ไปไหนแล้วสวยสวยมานี่แล้วนี่ quest นี้ต้องทำอะไรอ่ะเรามี quest ตรงนี้ปะ
Nope.
ต้องให้พลังงานเท่าไหร่อ่ะหรือต้องทำตามรูปเหรอ งงอ่ะทำไงอ่ะ ตรงกลางเหรอ
Nope.
อ๋อต้องอุ้ยเหี้ย อุ้ยอะไร ออกซิเจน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  โอ้ยเหี้ย ออกซิเจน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  มาตามมาตามมา อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ ออกซิเจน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  ออกซิเจนเดียวหนึ่งออกซิเจน
Help me, help me,
เป็นเตอร์ออกซิเจนตาย ตาย ตาย ออกซิเจนอันนี้เปล่า449968 449968โอ้อายนั่นไง แล้วทำไมอีพวกนั้นไม่ตามฉันมาวะอีดอก
ฉันบอกแล้วไม่เชื่อฉัน
อีพวกนั้นไม่ยอมตามมา งงมากอีสวยอีปุ๊กอี
รู้ไหมตอนกระโดดท่อขึ้นมาแล้วหันไปเจอมันตกใจแหละ
นี่หวังว่าคงเชื่อคำสั่งเสียเรานะเราสั่งเสียไว้ก่อนตายแล้วนะ
ดูไหมว่าฉันระแวงคิวมากแต่เมื่อกี้ฉันคิดว่าอีสวยมันตามมาเพราะมันตามมาเต็มๆแล้วมันก็หายไปโง่ชิบหายอีนี่ต้องโดนด่า
เจ๊กดขวาบนด้วยนะตรงเนี้ยจะได้ยินเสียงพวก
เออกดขวาบนจะได้ยินเสียงเขาเถียงกัน
ไปละไปละ
พี่สวยพี่เดี๋ยวพี่สวยมาด้านบ้าน
อ่ะ
เราเชื่อ
ฉันสั่งเสียไปแล้วหวังว่ากระเทยจะเชื่อเรา
มันเขียนว่าอะไร
เฮ้ยเราสั่งเสียไปแล้วจะได้ไหม
คิวลาก่อนคิวลาก่อน
แล้วใครกินไอ้ปุงกินทำไมอ่ะเอ้า อีสวยอี
อ้าว
อีสวย
อ้าว
อี
คิวลาก่อนนะผมตาย
อ้าวอะไรวะ
อีปุ้งมึงอะทำตัวน่าสงสัยอีดอก
มันสงสัยอะไร
ตรงไหนอะ
มึงนี่อีสวยฟัง สัตว์เมื่อกี้มีอยู่4คนมึงอยู่กับอีปุ้งกูอยู่กับคิวและกูตายใครเป็นอีตอบคำถามมา
อีแจ๊ดเป็น
งงมาก งงไม่อยู่กับพี่สวยแล้ว
คิวเมดจ้ะหวานมันคิวเมด อย่านะมึงอย่านะอีสวยมึงอย่านะ แต่ละคนน่ากลัวจังเลยอ่ะไว้ใจได้ไม่ได้อีสวยเอาไว้ใจไปไว้ใจไป
Really?
แต่อยู่กับอีสวยมันก็ช่วยเราเถียงไม่ได้ใช่ไหมเพราะมันอองมันจะช่วยเราเถียงยังไงวะ เราต้องเลือกคู่ดูโอที่แบบว่าดีสำหรับเราที่แบบเออใช่ใช่ใช่แบบต้องเลือกแบบว่าอีเตอร์เงี้ยไม่ก็แบบใครดีคิวเงี้ยแต่อย่างอีสวยเนี่ยถ้าอยู่ด้วยต่อให้แบบว่า ต่อให้มันอยู่กับเราข้างๆเราไม่ได้ฆ่านะมันก็จะบอกว่าใช่อีแจ๊ดเป็นเพราะมันอองทำไงดีอะเราทุกคน เราควรทำไงดี อีอาสึนะมันออง อาสึนะเวอร์ชันนี้นะ quest ตรงนี้ quest อะไรวะ กดทำไงอะ
Hello.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะอย่านะนั่นไงนั่นไงอย่าใส่อีทอง <laughs> กูไม่ได้เลย
เฮ้ยเจ๊
เกิดอะไรขึ้น
จำได้ที่ผ่านมา
ปุ้งเหรอไม่ใช่ อีบอสซ่าอีสวย
เห็นปุ้งวิ่งมาลายที่เจซีตายอ่ะ
มีทำ quest ไปดูปุ้งยิงจรวดได้เลยไปดูปุ้งยิงจรวด
แต่มีปุ้งกับพี่สวยอะที่อยู่ตรงนั้นน่ะที่อยู่ตรงนั้นน่ะมีปุ้งกับพี่สวยสองคนเนี้ยน่าสงสัย
ไม่ใช่ปุ้งแน่
อีสวย อีสวย
ใสสวยตาเนี้ยเราสงสัย
อีสวย
ทำไม
ตรงห้องชิวอ่ะตรงห้องชิวอ่ะขวาล่าง
อีสวย
ฉันวิ่งไปทำ quest มาจ้าเมื่อกี้ฉันก็วิ่งไปทำ quest ตรง
ตอแหลตอแหลแล้วพูดเยอะตอแหลพูดเยอะตอแหล
quest อีจรวดที่มันเป็นแบบยึกยักยึกยัก
อ่ะจรวดหนึ่ง เอ๊ะนะ
ไอห้องที่มันเป็นห้องแบบห้องเหมือนห้องคนขับอ่ะ
ตอแหลมันตอแหล
นี่ไงก็วิ่งผ่านห้องไอ้นี่ห้องชิวไว้ใช่ไหมล่ะ
อย่าเชื่อมัน
ทำ quest
ห้องคิวคือห้องอะไร
นี่ไงห้องนี้ไง
ตานี้จ้า
เจซีตาย
ตานี้จ้าฉันกำลังวิ่งไปทำอีก quest หนึ่งแล้วฉันก็โดน report มาพอดีเนี่ยดึงมาเนี่ย
ไม่จริง
ใช่เหรอ
ปุ้งมาทำอะไร
ใช่
ยิงจรวดใครที่มันยิงจรวดให้ก้อนหินให้พังอ่ะก้อนหินไอ้ลูกกระบะ
ไม่ใช่ไอ้ที่มันเป็น
ก่อน
จึ๊กจึ๊กสามเหลี่ยมอ่ะ
อยู่กันสองคนน่ะ
จึ๊ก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 สามที
ห้องชิว
That's suspicious.
ใช่คิวมาจากห้องขวาคิวทำ quest แล้วคิวก็เห็นปุ้งทำ quest เหมือนกันด้านขวาแล้วก็เดินไปหาเตอร์
เออ
เตอร์ทำ quest
เออ
เตอร์ทำ quest เราก็เลยยิงกับเตอร์
เราอ่ะ
ฉันก็ทำฉันทำเสร็จฉันก็วิ่งไปทำอีก quest หนึ่ง
ไม่จริง
เราเห็นจุกลี่กับไอ้นินเนี่ย อยู่กับ
เห็นอะไร
เห็นอะไร
เตอร์บอกตาปุ้ง
ไอ้10
รู้เลยว่าใครเป็นเตอร์
19
เห็นอะไร
พี่สวย
ใสสวยอ่ะ
พี่สวย
อีสวย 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 เออ
ใช่
ไม่ใช่
นี่เต้นก่อน
ฉันทำ quest อีปุ้งมาใส่ร้ายฉันอีปุ้งมันใส่ร้ายฉัน
ใส่ร้ายปุ้งทำ quest ไอ้ปุ้งมี
พฤติกรรมมันเปลี่ยนไป
ใช่ใช่ใช่
อ่าอ่าอ่า
อีแจ๊คมึงอ่ะแต่ละเลวมึงอ่ะ
กูทำไมกูทำไม
เปลี่ยนไป
กูทำไม
มึงก็ไม่ตายไกลๆมึงมาตายทำไมใกล้ๆคนกู
มึงฆ่ากูทำไมอีดอกมึงฆ่ากูอีดอกอย่า
มึงก็วิ่งไป มึงวิ่งไปตายไกลๆไม่ได้เหรอ
จ้ากูขอโทษ กูต่อไปกูจะไปไกลไกลไกลๆมึง กูขอโทษ
แบบมันเปลี่ยน
รอบหน้ามึงอย่าฆ่ากูนะ
มึงโดนแน่
โคตรโป๊อ่ะมันชัดมากเลยว่าเป็นสวย
เออ สวยเอาใหม่สวยเอาใหม่สวยฟัง
หนูหาใครไม่เจอหนูเห็นอีนี่
สวยฟังสวยฟังสวยฟัง เหลือสี่คน
ไหน
เหลือสี่คนนะมีมึงกับปุ้งอยู่ด้วยกัน กูกับคิวอยู่ด้วยกันนะ อ่ะ แล้วกูตายใครเป็น
ก็คิวไง
ฉลาดแล้วอ่ะฉลาดแล้วยอม แล้วตอนคิวเป็น
คิวอยู่ตรงไหนกูไม่เห็น
ไม่คิวเป็นแล้วตอนแรกทำไมมึงโหวตคนอื่นมึงโหวตปุ้งทำไม
งงมาก
กูนั้นกูไม่เห็นตานั้นกูไม่เห็นคิว
เออก็คิวอยู่กูไงแต่มึงอยู่ปุ้งอ่ะ
อย่าทำตาแข็งใส่กูอย่าทำตาแข็งใส่กูกูไม่ชอบอย่าทำตาแข็งใส่กู อย่ามาเหล่กูนะอย่ามาอีนี่ตบหน้าสิกูวะ
กูขำกูจะตายแล้วอีดอกอีนี่มันบ้าถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe ให้แจ๊ดด้วยนะแล้วอย่าลืมล่ะกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยอ๋อแล้วแจ๊ดก็มีแฟนเพจด้วยนะอย่าลืมไปกดติดตามและกดติดดาวกันด้วยล่ะบ๊ายบาย
It's Britney, bitch.